ที่เราเห็นกันอยู่ตรงนี้นะฮะนั่นคือสุสานนักรบ ของเรา คอมมิวนิสต์นี่ต้องบอกว่าอย่างที่พ่อแว่นบอกว่าระดับผู้นำทั้งนั้นที่เราเห็นของมาวางนี่ไม่ใช่ ไม่ใช่ขยะนะครับแต่นี่เป็น
ครับ
เส้น
เนี่ยน้ำเนิ้มช่อดอกไม้ นะ
นะครับ
ครับ
ฮะก็เอามาวางไว้เพื่อเคารพเพื่ออะไรแต่ว่าเดี๋ยวพอสักพักหนึ่งก็จะมีเจ้าหน้าที่เก็บออกไป
เราจะมีช่วงเดี๋ยวเดี๋ยวใกล้เทศกาลที่จะถึงเนี่ย
มีกี่หลุมพ่อแว่น
โอ้ตรงนี้มีหลายหลุมนะนี่ก็มีอีกหลุมหนึ่งสายสีแดงแล้วก็มีหมอกาญจนาตรงนี้อีกหลุมหนึ่ง
ฮะ หมอกาญจนาเป็นหมอ
หลายหลุม หมอเป็นหมอแต่ตายด้วยมาลาเรียขึ้นสมอง นะครับก็ ก็ได้เก็บกระดูกไปละตอนนี้เพราะคนไทยเนี่ยจะเก็บกระดูกแต่ถ้าเป็นคนม้งเขาจะเป็นใช้วิธีแบบฝัง
ก็นี่คืออยู่นี้ถ้าขุดไปเจอกระดูกแน่นอน
อันนี้เป็น ใช่
เพื่อนๆสามารถดู อี พี อื่นๆนะครับของรายการแท็กเพื่อนเที่ยวนะครับได้ที่นี่เลยนะครับตรงนี้เลยฮะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับถ้าเกิดว่าชอบการท่องเที่ยวชอบการผจญภัยแบบนี้นะครับเจอกันแน่ๆฝากติดตามด้วยครับ
โมโนแม็กซ์ส่งความฮา เมียกูโทรมา อารมณ์ดีไปกับหนังและซีรีส์ ในราคาสุดพิเศษเพียง แปดสิบเก้า บาท ลูกค้า เอ ไอ เอส ลูกค้า True ดี แท็ก ห้าราคาเดียว รีบสมัครนะ